ดิวไอ้
อ้าวเจอดิ
ครับ
ก็ให้แฟงเล่นเลยถ้าแฟงเล่นได้ ดู
เล่นไปกลาง
ก็เสมอไง
ชอบครับ
กินไงแฟงกินกลาง
เหี้ยคนไปกลาง
ก็ไอดีเสมอไง
ไอ้โฟกคุณโฟก
จัสตินโอไง
ผมไปเล่นสี่ครับเต้ยก็ได้ครับ
ให้เสียโอไงจัสตินโออยู่กิวผม
แฟงกิ้งไปกลางแฟงกิ้งไปกลาง
ปูตังนี่นา
เว้ยนายกมึงเอาตัวมึงจะเล่น carry แนวไหนมึงบอกกูก่อนเลยกูจะเอาตัวเลี้ยงให้ให้เข้ากับมึง
โอเคครับ
ให้กูเล่นอะไร
มิกไง
โอ้ไม่
เจ็บแม่เล่นสลัดยังเล่นไม่เป็นเลย เต้ยเล่นปักเราเราเรามีปักแล้ว
มีปักแล้วไอ้สัส
มึงมึงเอาดีเคไปกลางไปโง่ไปเล่นเป็นไหม
ถนัด
วีโร่โคตรโหดไอ้เหี้ย
พี่แฟงพี่แฟงแฟงกินอยากจะออกขวดนะ สองเบเซอร์นะ
ซื้อสองเบเซอร์ซื้อสองเบเซอร์แล้วก็ซื้อเมทเยอร์หรือไม่ก็บิงแล้วก็แมนต้าแค่นั้นแหละแล้วก็ทำแบ็คที
แฟรี่ แฟรี่คืออะไรวะ
เฮ้ย เราไม่เห็นเนินตรงนี้
แฟรี่ คือเจ็ดสิบห้าบาท
อ๋อ
ไม่เห็นเนินนี้
อะไรอ่ะ
อุ้ย
จะได้จะได้เก็บหวานมันได้ว่ามันเอามา
อะไรมึงสูตรไหนนี่
ปูให้ตรงกลางเล่นง่ายก็พอไม่ต้องเสือก
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ต้องเสือกกูก็ไม่อยากจะเสือกหรอกถ้าหวานเนี่ยมันต้องปักข้างล่างอ่ะไอ้เหี้ยหวานปักเป็นหัวนมเลยแบบ
เนี่ยลองบูเชอร์นะ
หัวเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับคือได้บ้านไม่ได้บ้านหลัก ได้บ้านรอง
สิบหกวอลไม่ไหวก็ซื้อตอมมี่ได้นะครับ
เออมึงจะมามีแทงโก้ให้มึงเยอะนะอย่าโลกไอ้สัตว์มึงล้าก็ได้ก็พอเนี่ย มึงไม่โปรวกเข้ามาแล้วมึงจะล้ายังไงวะเย็ดแม่แครี่
โดนชกอีกแล้วไอ้เหี้ย
โดนอีกแล้วมึงโดนแล้วมึงโดนซับห้าสั่งแล้วโยโย่
เอานี่เย็ดแม่สวาย
ยังไม่ได้ยังไม่ทันได้
ไม่ได้มันแข็ง
ไอ้เหี้ย แครี่โดนชกแล้ว
มึงโดนแล้วมึงโดนแล้วมึงโดนที่นี่บัญชาเกมเลย
เอาสองทีตีทีนึง
กูถึงว่าเรียกพี่อ่านรัวๆไอโยโย่ไอเออ
ทีนึง เออแหละพอ
ว่ากูจะไม่ไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวกูยกเลิกนะ
นั่งเคลียร์โยโย่เหรอแม็ก
ใครคิดให้พี่ดี้ไปเล่นซับวาให้ไปกลางมึงยังสบายหูกว่าเยอะ
ตาหน้าขอเล่นด้วยแล้วกัน
In pursuit.
โอ้คลิปไปข้างหลังแล้วไปทุบคลิปเอโอคลิปมันจะไหลแล้ว พี่เอาพี่เอาได้ไหมพี่เอาได้ไหม ตอนนี้เลย มา เอามันเอามันมันติดแล้วเอามันเอามันถึงให้โดนพี่ให้ถึงโดน
ถึงโดนไหม เฮ้ยยังสวยจัสตินโอ
เดี๋ยวโยรอแป๊บอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งตาย พี่
เสียแรงที่เราอยู่คิวเดียวกัน
ได้ครับ
เจเกอร์น่าน่าจะหวานบนนี้นะพี่โอ้ยโอ้โหพี่เอาเกนเนตไปสองอันเลยยัดแม่ไม่ได้ใช้ด้วยเมื่อกี้
อ๋อโทษทีครับ
Your top tower is under attack.
ลาดก็ไม่ได้อีก
My move.
เออมึงลาดไปมึงมีโลตัสอยู่อ่ะ
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยออกหนีได้ปะ
ไว้ไว้ในตัวน้องช่องเพิ่มช่องนะ
ไม่พอ
เย็ดได้ตัวหนึ่งควายตัวหนึ่งโผล่
เอาเอา
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่ดี
ถึงมันถึงมันพี่ถึงมันถึงมัน
เหี้ยโดนชกอีกแล้ว
โอ้ย
ไปครับ สามวิ สามวิ
ไอ้เหี้ยข้างบนตายแม่
โยโย่
มันได้ในป้อมทำไงเล่า
เหี้ยพี่ดีข้างแล้ว
Exactly so.
ตามไม่ทัน
ไอ้กูจะเก็บในรอบนี้ได้ป่าว
ได้พี่ดิ
ไม่คือเลนกลางมึงไม่ควรสู้มันไม่ได้นะเว้ยที่มึงเป็นตีเคนะเว้ยตัดแค่บูชเชอร์มันไม่ได้ตรงไหนวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยผมไปเอาวินดอมก่อน
พอแล้วครับ
โวยหมด
ไอ้เหี้ยออกมาแล้ว
ผ่านระเบิดมาแล้วคอม
กันกี้ออกไป
คอมไม่ได้ระเบิดไอ้เหี้ยกดจักดึงปลั๊กตัวเองเลยตัด
แล้
ได้ยินเขาว่ามึงไม่ควรสู้ไม่ได้ก็คือดึงปลั๊กตัวเองทิ้งไปแล้วอะ
กันกี้บอกกูไปดีกว่า เอาแล้วมึงโดนคำสั่งแล้ว
ทำมัน
มาเลยกูมา
ทำมัน
เอาโดนแล้วข้ามมาแล้ว ล็อกต้นไม้ขางตาย
ไอ้โยโย่
รับคลิปได้ตรงกลางแบงค์กูมีทีพีไอเตอร์มีทีพี
เอาแล้ว
แต่มึงรีบใจตันนะมึงแค่รับคลิปพอมึงแค่รับคลิปพอ เดี๋ยวโยกออกมาโยกออกมามึงไม่ต้องฝืนได้เลยนะนะมึงหนีไปเลย วัวแตก
ตายโย
กดท่าหนึ่งดิล้างมันออก
ล้างพิษ
ไอเตอร์วัดคนนี้ ออกมาโยกออกมา ออกมาเลย
โยฆ่ามันได้นี่
โยโย่บูเชอร์มา
มาแล้ว
เดี๋ยวถ้ามึง
โยท่าหนึ่งโยท่าหนึ่งโยไปกดท่าหนึ่ง
ออกไปโย ลบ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 
โยโย่วิ่งใหญ่
ฆ่ามัน
ที่สนุกกว่านั่งดู ดักใคร
โอ้ย
เดี๋ยวโยไม่ต้องตามมึงตามหาพ่อมึงไม่ตัดไม่ได้ตาย
ได้
ได้โยมัน
เอาดิ
โยท่าหนึ่งโยท่าหนึ่งเคลียร์โยท่าหนึ่งเคลียร์ตาย
โยตายโยโย่
ติ๊กโยท่าหนึ่งเคลียร์โยโยท่าหนึ่งเคลียร์
อะไรตีตีป้อมล่างกระแตกนะไอ้แบงค์มังกรดันกลางดิมานาหมดเย็ดแม่มึงปีเลนมึงไม่ยอมปักรองเท้ามานา
ออกอะไรต่อพี่
ปักรองเท้าเป็นอีนปักรองเท้าเป็นอีนมึงแปลงหน้าแล้ว
เยี่ยมโดนชก
ยังไม่ได้กูคำนวณอยู่กูคำนวณอยู่
เฮียเฮียดีมั่วนี่ฉันนี้
มังกรมังกร
calculated อะกู calculated
เอ้ยชกกันมั่วหมดแล้ว
ชกกันมั่วโยโย่
อะไรพี่ดี
โอ้ยที่นี่ก็ถามจัง
ไอ้เหี้ยมึงเย็ดแม่
โอ้ยที่นี่ก็ถามทุกอย่าง
ยังไม่โง่ก็คุณซื้อดาบทองเลยจบเย็ดแม่สัตว์
ดาบทองโยโย่ดาบทองโง่ดาบทอง แต่ละคนนี่เหี้ย
มึงทำไมดัดมึงทำไมดัดมึงเชื่อกูว่ามึงน่าจะฟาร์มไม่เป็นสลักอ่ะมึงทำไมดัดดีกว่า
กลางกลางกลาง
แม่ป้อมระเบิดได้เหี้ย
กูอยากเล่นลิฟแล้วกูอยากเล่นตาหน้าแล้ว
ทำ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 ไมดัดแล้วมึงทำเปิร์กไปเว้ย
ปรับรองเท้าอินปรับรองเท้าอินหน่อยได้ไหม
ดาวเฮ้ยไม่ใช่มานาหมดมานาหมด ไอ้เหี้ยหมดตัวไปหมดแล้ว
โอ้ยยิงปืนไปแล้ว
ยิงโดนตะได
โดนตัวนึง
ไม่เหลือเชื่อ
ได้อยู่ได้อยู่เอือ
มานาไม่มี
ไม่มึงทำสติ๊กที่โอ้โหไม่ติดสติ๊ก
เออเมจิกสติ๊กไม่มี
ตังไม่มีแป๊บนึงใจเย็น
โอ้เอือ
ตายเหี้ยแบงค์
โย รีบตีโยโย่
โย่ทำไมมึงเล่นอย่างนี้วะ
โยไปเอาดอกบัวโย
แม่ดีวีเวนการในการทำ
โยดอกบัวโยดอกบัวมีโยฟาร์มคีฟได้โยฟาร์มคีฟได้มึงจะไปไหนได้เฮียคีฟฟรี
บัวบัวบัว
ฆ่าคะแนนได้เลยมึงฆ่าคะแนนได้พอ
โยได้อยู่โยได้อยู่ระวังแอคโค
เออนี่แหละแม่ดิ ดอกเตอร์เออ
เหี้ยในทีมมีแม่หมูสี่ตัวกับหนึ่งเทพก็คือกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สี่หมูหนึ่งเทพ
ไป
ไอ้ไอ้เหี้ยแปลงว้าไปตายเหี้ยแม่กูส่งเพจจัดมึงไปช่วยมันด่วนเลยเหี้ยมันว้าไปมันตายมึงแปลงร่างเป็นมังกรเลยไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตาย
มึงช่วยแปลงร่างเป็นมังกรทีมึงมีไว้หาพ่อมึงมังกร
เฮ้ยแล้วไม่ดัน
เนี่ยเจอกูจุ๊กไปดิเจอกูจุ๊กไปดิ
มามาซัดมันซัดมัน
มีสองตัวนะตรงกลาง
กูว่าตายคู่ไอ้เหี้ย
ผมไปช่วยแล้ว
กามัน
ไหวไหวไหว
กูดาวอยู่ใจเย็นดีโอ้ มัน calculated calculated
คือเอาจริงนะ
ทะเลาะกันต่อยกันเองเลยเหี้ยชกกันใหญ่เลย
เนี่ยเจอกูล่อไปถูกบอกกูว้ามาตาย เนี่ยเจอกูจุ๊กปาก
ไป
วันได้หลุนรถ
ดันดันคลิปกลางออกดันคลิปกลางออก
อ้วนของโคตรน้อย
เฮ้ยได้ปะ
ไหน
เอามาได้มาได้
ตัวไหนของโคตรน้อยเลย
ลองดาวลองลองดาวไป
กูตัวไหนไม่มีเทมเหี้ยอะไรเลย
โอ้อดล้าช็อตนะเต้ยล้าช็อตทำไมนี่
โอ้โหตัวเปิดขนาดนี้
บล็อกกลางนี่บล็อกกลางนี่มาดิมาดิ
ไหวไหวคิว
นี่สกิลสกิลถึงมันถึงมัน
คิวล็อกมันล็อก
โอ้ยกดผิดไอ้สัตว์
มันลายตายอยู่แล้วตัวไหนไอ้ที่นี่ไม่มีเทมเหี้ย โยโย่ไปไหนนี่
ไอ้แม็กจะไปไปแม็กไม่มีวันแล้วเน็ตแม่ไม่ได้เล่นได้ทุกที่เว้ยไอ้สัตว์กลับมา
กูโซโล่กูโซโล่ เหี้ยมึงไม่ปล่อยโซ่มังกรไว้สัตว์
มึงรีบไปไหนละหนุ่ม
เลเตอร์อะ ไปได้กูไปได้อย่ากลัวอย่ากลัว
เฮ้ยมัน warp มัน warp หักไม่ได้นะ
มัน warp ล่างนะมัน warp ล่างนะ warp ล่าง ไอบีบี warp ล่างนะ
มี warp ล่างมี warp ล่าง
ผมไปช่วยแล้ว
พี่ช่วยช่วยมันแค่พอช่วยได้ช่วยมันแค่พอช่วยได้ช่วยมัน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
อันติ เออ
สวย
เสียได้อยู่
โอ้ของป่าดอบ
ช่วยทำอะไรไม่ได้ครับ
นี่มีหวานมั้ยตรงนี้มีหวาน
ตรงนั้นมีหวาน
โยไปโดดโยไปโดด
เอาพี่ไม่ตันก่อนอ่ะพี่ไม่มีตันหรอ
ไม่มี ไปโดดทับทำไมนี่
อุ้ยยิงยังสวย
กูมีคอยนะเอาปะ
อุ้ย มันมา
เชื่อมีบิงอ่ะ
โอเคไม่เอาแต่ว่าไม่เอาใช่ไหม
ทนายทนายไม่ได้สูง
เอาได้ถ้ามึงจะเอาอ่ะมึงแค่เปิดอ่ะมึงแค่เปิด
เฮ้ยเอเอเออเช็คมันมีบิงยังวะ
เออเช็คยัง
เชื่อมี
มีหวาดปะ
เออเช็คยังไม่มีเออเช็คยังไม่มี
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว สามแล้ว
พี่เต้ยหล่อมากครับ
ตายแล้ว
มาที่มาที่ ไอ้เอ๋ยก็ไปตายแล้ว sniper ได้
เอาเอาไอโยโย่
sniper น้อง
ตาย
นี่ข้างหลังอะไร
ทนายตายทนายตาย Butcher กำลังมา Butcher กำลังมา Butcher ตาย
โยอันนี้
Butcher ฮุกไอโยตายแล้ว
ไอ้แบงค์ออกเลยแบงค์ออกเลยแบงค์ออกเลยออกเลย
แบงค์ไม่ออกบิงกันหรอ
แบงค์ซื้อบิงซื้อบิงซื้อบิงก่อนซื้อบิงก่อน
รอด
ไอ้แบงค์มึงมังกรสิบสองนะเดี๋ยวมึงมีมังกรไปเกียงนี่แหละ เดินไปตรงนี้เดินเดินไปเดินไปกวาดกวาดดูทนายบนเนี้ยทนายน่าอยู่บนบนซ้าย
สีส้มๆครับเจอ
ตัวไหนก็เอาได้ครับเอาเอาได้ก็เอาได้ เลยอันนี้
เจอเปล่า
ตีกวนตีกวนตี
พ่อมันซ้อนอยู่
ไม่ตาย damage ผมไม่พอ ทำไงดี
เอาไปไปขัดดิไปขัดดิทนายเนี่ยเต้ย
โยมันตึงเกินไอ้เหี้ย
Butcher Butcher ช่วยด้วย
ไอ้แบงค์ถอยแบงค์ถอย เต้ยออกเต้ยออกเต้ยออกก่อนออกก่อนมึงขึ้นไปเจอ
มี Butcher ด้วยนะ
Butcher Butcher แดกกู
โอ้
มีวับ
ย
ห่วยเอ้ยแล้วหนีไปไหนอะ
โดนชกอีกแล้ว
เหี้ยโอ้ยเหี้ยยังไม่วัดถึงด่านเลยไอ้สัตว์
อยู่ในแท็กชั่นด้วย
เฮ้ย
ไม่มีวาร์ปโยวินวอล์กเอาไปวินวอล์กเอาไปโอ้ไอ้ทุเรศมาก
ไอโยจะกดซื้อซิลเวอร์เอ็ดแล้วใครก็ได้มันดี
กูหาซิลเวอร์เดทอยู่ในร้านไอ้สัตว์
ลองเอาเจ๊เกอร์ เอาได้เอาได้
อันตีไปแล้วเอิร์ธอันตีไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทนายทนายทางซ้ายทนายทางซ้ายทนายทางซ้าย
ฮาวีสตัน
ทนาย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  เร็วเร็ว การเสียสละสัตว์
อุ้ยเหี้ยเสียหมาไปหนึ่งคุ้มไหมแลกสี่
ไม่มีวาร์ป
คือคือมันไว้ก่อนคือมันไว้ก่อน
กูไอ้บูชเชอร์ติดบูชเชอร์ติด
ตันตันตันไอ้เหี้ยโง่เนี่ย
บูชเชอร์ติดเสาบูชเชอร์ติดเสา
กดกดมันสโมกขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนไม่ตกไปไหนขึ้นมานี่
ขึ้นมาไหนล่ะ
กดสโมก
กูดาวแป๊บนึงครับ
ไป
ได้ครับ
มีมังกรแล้ว
เอามังกรนำเลยพี่พี่นำก่อนเดี๋ยวผมเล่นจังหวะสองให้ผมมาเช็คให้
สิบวิกูวาร์ปได้เดี๋ยวกูวาร์ปให้อีกชุดนึงนะ มากูมาเดี๋ยว
สไนสไนสตันสไนแล้วสตันสไนแล้ว
ด้วย
กดดักเตอร์กดดักกดดักกดดัก
กดแล้วแต่กูกดผิดที่
ทำไม ทำไมลูกพี่โยโย่ผมไม่เคยได้กดอันติเลยอะ ลูกพี่โยโย่
ตายแล้วตายแล้วไอโย่ไม่ตีวะ
โดนการทำอะไรได้
โยโย่อีกแล้ว
ไอโยอันตีไม่กดละนุ่ม
โยอันตีก็มีให้กดฮัลโหล
โยโย่
เนี่ยมันกัดไกลจัดไอ้เหี้ยสงสัยแม่งออกอิตาลีนี่เหี้ย
โยมันไม่กด
อิตาเลียนเฮียอะไรสาระกูจะอ้วก
ไอ้วิเทนแบ็ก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 
ไม่ไม่แฟงถอยมาถอยมาถอยมาไอ้
เอาเฮียมันอันตีกลับด้านกูเลยจะจะอ้วกตักเลยวิตเติ้ลแบ็ค
ไอ้แฟงถอยมาเดี๋ยวมันเกิดแล้วแฟง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนึงว่านึงยังไม่เกิด
โยโย่คาราฟ้ายัง
ไม่ออกพี่ดีบอกไม่ต้องออกกระโปรงไอเทม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขยะ
ไอเทมเหรอ
เออว่ะ
ใครเห็นสลักเล่นแบบนี้แล้วหงุดหงิดบ้าง ระวังโดนโยโย่แบนนะระวังนะ โยโย่ทำเอาไปสี่แสนห้าหมื่นวิไปแล้วเรียบร้อยไอ้เหี้ย
โยรับไม่ได้เลยนี่หว่าใครมาแซวมัน ทนายอยู่กลางทนายอยู่กลางน้อง
นี่ครับนี่นี่
เดี๋ยวกูขัดเออเช็คให้เล่นไปเลยกูขัดเออเช็คให้
กูเจอทนายกูเจอทนาย
ไอโยโย่ ไอกระจอก
ไอ้เต้ยมึงตามมันได้
ตันเนอร์เช็ค
อย่าไปแซวตอนตอนที่มัน
แทงอีกแล้ว
มึงอย่า ไอโยโย่ตายเมื่อไหร่อะมันชกได้เมื่อนั้นเว้ยมึงอย่าแซวตอนที่มันตายเว้ยเชื่อกู
ไอ้นี่กูตายอีกแล้วบวกยังไงตายอีกแล้วเดี๋ยวมึงเกิด
แรงเกิน
ดีกว่านะ
ไอ้อ้วนมันโดดใส่ดูนี่นะ
ไอ้เหี้ยตัวที่วันตด
ไอโยโย่โง่ตายอีกแล้ว
มาร์ค พี เอ็ม สองจุดห้าไว้โย
ดาวนะโดดดาว
โยโย่
เอลี่โดนด่าอีกแล้ว
ไอโยโย่ตายอีกแล้ว
โอเคครับ
มันบอกว่ามันด่ามึงตอนตายมึงบอกมันบอกว่ามึงตายตลอดเลยไอ้ควายมันก็เลยด่ามึงได้
ไอโยโย่มึงกินไว้อะไรกันนี่ดิมา
เอาเลยเหรอ
เออดีเลย
เข้าไม่ได้อ่ะ
เอาโยโย่โดนฮุกอีกแล้วไอโยโย่กำลังจะตาย
เฮ้ยมันกลางขากู
ตายอีกแล้วไอ้ควายอ่ะ
บอกให้ตีพี่จะขังมันทำไม
ไอ้เต้ยบีบีอยู่นี่เต้ย
ขังแล้วมันจะตียังไงอ่ะ
ไอโยโย่ไอ้ควาย
มึงก็กระโดดเข้าไปซี่อีเปรต
กระโดดเข้าไปมันก็อยู่ในกรงอะดิพี่ขังทำไมตีอยู่แล้ว
ไปล้าขยะจัดเลยเขาด่ามึงอีกแล้วไอโย
พี่อ้วนมาแล้วผมไม่อยากเข้าเลย
เฮ้ยอ้วนบิง
มาดิมาดิกลัวอะไรอ่ะ
ไอโยโย่โดนไอพี่ดีอีกแล้ว
เอาแม่เอาให้หมดให้หมด
แล้ว
ไอโยไปโยไอโยโดนอีกแล้วไอโยโดนแอคโคเปล่า
กดหน้าหนึ่งกับเปิร์กสิไอ้ควายกูดูแล้วกูดูเล่นอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมเอาแต่
ไอโยโย่โดนจับจอไอโยเอือเอือ
โอ้ยโดนกัดเฮลเฮล
ไอโยตายอีกแล้ว
กดดันกดดันเลยฆ่าได้หมดเอาไปเลยครับ
มันโดนแอคโคไอ้เหี้ยแม่งไปเส้นเลย
ออกได้กูกดกันป้อมแล้วออกได้เอาได้กูกดกันป้อมแล้ว
เร็วเร็วแทงให้อยู่แทงให้อยู่
ไปพี่รอแล้วรอแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวแท็กต่อ
กระแทงขนาดกระแทงป้อมขนาดนี้โยโย่ตายมึงก็คิดเอาเองแล้วกันนะ
ไอโยโย่ยัง
มันโดนแอคโคปลายซอยเมื่อกี้มันกดไม่ทัน
ไอโย
เรียก
ค่าหนึ่งไงโยโย่
เจ็บแม่เมื่อกี้บีบีตายก่อนกูขัดไม่เล่นเออเช็คตรงนี้ข้างหลังกูเชือกกัดคอกูมึงยังตายไอ้สัตว์งอ
แอคโคมันกระจายมามันแล้วคนมันเยอะ
ไอ้เหี้ยดีแล้วขนาดนี้แล้วมึงยังตายก่อนโย
เฮ้ยแฟงทันดิ
ไม่ถึง
มึงไม่แปลงร่างมังกรเหรอ
ไม่มีกูกูดาวโอ้ยอย่าเพิ่งใส่พวกนี้ไอ้เหี้ยนี่
เห็นอะไรมันเห็นได้ไงวะ
โอ้ย
เฮ้ยนี่ทำไรอ่ะ
ไม่ช่วยเร็ว
มาดิ
ไอ้นี่ทำไร
เข้ามาหาพ่อไม่สัตว์
โว้ย
โยไปแล้วโยไปแล้ว
เฮ้ยทีมทำไรอ่ะ
ออกเลยออกเลยออกออกออกแฟงออกออกเลย
ช่วยแล้ว
โยโย่กูใส่เขาใส่ฟ้าแสนโวให้แบบปิกาจู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โยไปไหน
เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดำตัวนึงเย็ดแม่เข้าไม่เรียกเพื่อนสัตว์
เฮ้ยอะไรวะเบนได้ไงอ่ะ
โอ้ดีแล้ว
คุณมาเบนผมได้ไง
แม่เหี้ยคนดำสตูนเข้าเฉยงงมาก
โยโย่รู้มันรู้มัน
แรกคนเปิดลอยตัว
เตยเชื่อมจิตแล้ว
ไอ้ที่ทำอะไรของมันวะเฮ้ยอุ้ย
เอาได้เอาได้
โยท่าหนึ่งโยท่าหนึ่ง
กูถามจริง กูถามจริงโย โอ้โหเฮ้ย
แกลี่กู
ท่าหนึ่งโยท่าหนึ่งท่าหนึ่ง
โย
โย ไอโย สองชีวิตก็ไม่พอพี่ต้องให้มันสักสี่
เฮ้ย
ไอ้เตยตายแน่มึงแค่ท่าหนึ่งโอ้โห โอ้
โอ้มึงเก่งมากไอสัตว์ยันแม่มึงเข้าไปมึงจะออกยังไงไอ้เหี้ยกูงงมาก เอ็น บี วาร์ปลงมาไอ้เหี้ยกูเป็นปักไอ้เหี้ยเบนปักไอ้เหี้ยตาเหี้ยบอด เหี้ยคนกระบี่ ไอ้สัตว์ตามึงไอ้เหี้ยกูคงจะตายอ่ะ
โยไม่กดท่าหนึ่ง
เหลือเคน
ทำไม
เหี้ย
ถ้าเมื่อกี้กลับก็รอดหมดแล้ว
โยไม่กดท่าหนึ่งวะ
ไอ้โยโดนกัดทีเดียวตายห่าเลย
ไอ้สเต็งมันเป็นล้านเลย
ไอโยไม่กดท่าหนึ่งขึ้นไปอะ
เลือดไหลเป็นข้อ เลือดไหลเป็นข้อไอโย
ไอโยไม่กดท่าหนึ่งอะ
เออ
ถ้าเปลี่ยนเป็นของ stat นี้น่าจะยืนได้นะผมว่า
เออไม่ออกอะไรก็ไม่รู้
ของ stat ที่เลย
พี่เตยบอกให้เข้าอ่ะ
ที่จะจบเกมมาถ้ามัน
ใครกูพูดว่าเข้าตอนไหน
ผมเข้าเลย
กูถามอ่ะไม่ใช่กูละกูแค่ถาม สามหนึ่งไหวไหมน้อง
ตายอยู่เลย
โอ้ยเหี้ยกูว่าเก่งไอ้สัตว์ด่าโยโย่เป็นขี้
อะไรนี่
โลกโลกโลก
เฮ้ยผมกดอีพีไอ้เหี้ย
พี่ดีตายแล้ว
ต้นไม้กูไม่อยู่เลยเนี่ยมันออกไม่ได้แล้วมันต้องมีขวานต้นไม้ตลอดเวลา
พี่ดีตาย
ต้องแน่นอนอ่ะ
ตอนนี้กูหา บี เค บี ก่อนละไอ้เหี้ย
หา บี เค บี ก่อนเลยทำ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 เลนไปพี่พี่เอาหวานปักลึกๆเลยปักให้มั่วเลย เฮ้ยเราไอ้บูเชอร์มันรีเฟรชแบ็คกิ้งของทีมมานานไม่พอ
โยโย่ชกแล้วโยโย่มันชกแล้ว
จะเล่นไม่ได้แล้ว
แล้วมันขึ้นแล้วโย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจะตาย
เดียว อะไรเนี่ย
แพ้แล้วโย
ไม่เล่นข้ามไม่เล่นข้ามไม่เล่นเลยลูก
โหดมากครับ
โยอยู่ไหนมึงอ่ะ
เนี่ย
เอาโยโย่โดนฟันตาย
ควยทีมกาก
คือไทย
ปัดมัน
โยโย่ บี เค บี มึงอ่ะ
ถอยมาถอยมาถอยมาอย่าตาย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 
กระโดดกระโดดยิงโยโย่กระโดด ก็กระโดดยิง
โอ้โห
จะอ้วก
นี่ไงมันเป็นตัวล่อ
กูจะเกิดแล้วที่เจ็ดสิบวิ
ไปแบ็คมาดิไปแบ็คมาช่วย
พี่ไปแบ็คมาก่อน
ไปแบ็คมา
ไอ้ดิ
พี่ดีแลมเพจแล้ว
แลมเพจ
ตัวไอ้สัตว์แม่โคตรควาย
เนี่ยไม่ไอ้เหี้ยก็ไหนมันไปไหนมันก็ไหนมันไม่ช่วยเพื่อนวะ
แม่แม่ควาย number one จนเจอควาย number two ไอ้สัตว์
หมายถึงใครอะ
พี่ดันดันไปออกก่อนไปเลยหนึ่งใบอะไรไม่ต้องฝืนเด็บแค่กดท่าหนึ่งใส่พื้นแล้วก็เด็บเด็บ
ไหวอยู่ไหวอยู่
ที่เกิดมันบวกข้างหลังนี่ก่อนเด็บแม่แทนที่คอนแมทซะก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
แพ้เลยโย่
ตากูจะบอด
แพ้ เว้ยดีเคแม่งตายก่อนไอ้สัตว์
เอาเอาเอา
เอาเอาชกมั่วแล้วโย
ไอ้เหี้ย ฟาร์มมาสี่สิบนาทีมีของแค่นี้กูเหลือจะเชื่อ
เนี่ยให้กูบวกให้กูบวกเนี่ยทำเกมอย่างเยอะ
โซโลคิว
เกมแม่งตายโง่
ตายแล้ว
โอ้ยฮูดวิงเต้นไม่หยุดเลยฮูดวิงเต้นไม่หยุดเลย
ซูมแล้ว
สติ๊ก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 
ชาร์จที่จะได้ damage เพิ่ม
เอ็นแล้วมันเอ็นแล้ว
มีการบ้านมีการบ้าน
หนึ่งสองสามสี่ห้าป้อมแต่มึงยังตายนะป้อมไหนมึงอยู่ข้างบนอ่ะรู้ว่ามันขึ้นบ้านอ่ะมึงยังตายได้มันมีห้าป้อมตอนที่มันเนี่ยตอนแรก มึงฆ่าทุกคนให้ให้หมดก่อนแล้วให้เหลือ
ไม่ชาร์จจริงหรอได้ยิงฟรีหนึ่งทีเลยนะครับเต้ย
สองคือสไน
กูชาร์จไม่ได้เพื่อนไม่มีใบ เข้าใจไหมหาน้องๆหนูๆอาชอนดูพี่รีเจนไว้เป็นตัวอย่าง นี่ เริ่มจากการดูบายแบ็กก่อน
เก็บความสนุกนี้ไว้นานๆนะครับพี่เต้ยเดี๋ยวก็ไม่มีเพื่อนแล้ว
พวกนี้เล่นอะไรมันไม่ต่างจากมึงไอ้เหี้ยโยโย่ไอ้แฟงที่นี่ก็เล่นมาแต่เด็กกันแม่ตอนนี้ยังโง่อยู่เลยสัตว์
เอาเอา
เอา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 ชกมั่วหมดเลย
โหลดเกมมาเมื่อวานนี้
ไอ้เหี้ยชกมั่วแล้ว
แฟงกินยังหลุดอยู่ไอ้เฮียพอตทีโอ้มันเห็นไอ้ดีละ
ไม่เห็นมึงดูดิมึงเห็นตอนนี้เวลาบ้านมึงอ่ะเนี่ยมึงเห็นปะล่ะผมเนี่ยมึงก็ไม่เห็นเนี่ยแต่มั่ว เล่นซับเป็นไหมเฮียน่าจะออฟเลนไอ้สัตว์ไอ้อ้วน
เอาเอา
เอา
เอาเอาชกมั่วหมดเลย
เอาดีๆนะก็เดี๋ยวมึงรอแสงวาร์ปเลยงั้นอ่ะ
ไอ้ทีทีมทีกูได้ชาร์จ
มึงไม่ได้ชาร์จหรอกโยโย่ได้ชาร์จต่างหากล่ะ
มีสโมกไหมพี่มีสโมกไหม
มีครับ
เตยวามาดิเตยวามาดิเตยวามาดิ
ไปทำร้อยกีบอยู่
อันนี้เล่นเกมไปดิสโมกสโมกฝั่งซ้ายสโมกฝั่งซ้ายสโมกฝั่งซ้าย
เข้าทางไหนนะ
ถึงคิดอะไรไหม
ทางไหนจิติก
เอาไม่เด้งก่อนมึงต้องมีดิเรคชั่นมึงต้องมีดิเรคชั่น ไอ้แบงค์ไม่มีแบ็คคิง เอาไปเด้งก่อน
ไม่มีไม่มี
กันไปกันไปกันไปเขาไปช่วยหน่อยเขาไปช่วยหน่อย
โยโย่
มีเอฟซี
โอ้โหไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ที่ตั้ง
หาพ่อมึงโยโย่ยัดแม่สัตว์
โดนด่าอีกแล้ว
โยโย่ตายแล้ว
อะไร
ไม่มีใบเนาะ
จบแล้วเกมนี้
เอาใหม่ครับเกมนี้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วพี่ดีไปเล่นกลางป่ะเดี๋ยวผมเล่นเล่นทับห้าโยโย่เองโยโย่มันงง ผมว่าเปลี่ยน carry เหอะ
มึงมี buyback กันสองคนในสัตว์มึงใจเย็นน้อง
ผมว่าโยโย่เลิกเล่นเถอะ
แบ็คแบ็คอะมึงไม่กดอ่ะ
กดแล้วมันไม่มีคนไม่ใช่หรอ เอาไอ้เหี้ยกูตายเลย
ไอโยโย่โง่โง่จัดจัด
โอ้โห โดนซื้อมาตายต่อ
ไอโยโย่โง่มากเลย
ไอ้เหี้ยซื้อมาตายต่อ
ไอ้เหี้ย
ซื้อมาตาย
ไอโยโย่ของจริงอันเนี้ย ปลดดาบพี่ดีปลดดาบมันพี่ดีปลดดาบมัน
ตาราง
เห็นไหมปวดขี้ปวดขี้แวบไม่ไหวว่ะ
ไอโยโย่ไอโง่
กูไม่มีดีเล่นดีเหี้ย
แครี่
ไอโยโย่เลิกเล่นเถอะปลดดาบมัน
เหี้ยโดนปลดดาบแน่สัตว์
ไอโยโย่โดนปลดดาบแล้วสิ้นหวังเกมมี่
โยโย่ทำ damage หมื่นเก้ามากกว่าไปเล่นหนึ่งพันหนึ่ง โยโย่ทำ damage มากกว่าไปเล่นพันหนึ่ง
โดนน้องๆตบที่แตก
สี่เจ็ดนาที
ไอโยโย่